สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับบ่าวอุดรอีกแล้วนะครับ นู่นนะครับทุกคนบ่าวอุดรจะอยู่ข้างอยู่ฝั่งนู้นนะครับ บ้านที่บ่าวอุดรอยู่นะครับพักอยู่นะครับ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่บ่าวอุดรก็นั่งรถมานะครับ นั่งรถมาแล้วก็นี่ครับมาขึ้นสะพานนี้เพื่อข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เขาเรียกว่าสะพานจินโดนะครับทุกคน อ่าอยู่ทางอยู่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ข้างบนตรงนู้นนะครับทุกคนเป็นจุดชมวิวนะครับ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะครับ เราจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ทั่วเกาะเลยนะครับ มีกระเช้าวิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ทุกคนนั่นครับ มีกระเช้านะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ เลยสะพานไปนู่นเลยนะครับ วันนี้นะครับ น้ำไหลแรงมากนะครับ น่าจะน้ำน่าจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ น้ำทะเลน่าจะขึ้นนะครับ น้ำไหลแรงมากๆนะครับ วันนี้น่าจะน้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นนะครับทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้าตอนเช้านะครับ ถ้าเวลาช่วงที่ว่าน้ำลงนะครับ น้ำที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เราสามารถเดินลงไปได้เยอะเลยนะครับ ทุกคนเดินลงไปได้ คือลงไปเก็บหอยเก็บปูได้นะครับ แต่ตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ จะแตะขอบสะพานแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับสะพานที่เราเดินไปเนี่ยครับ เดินยาวไปนู่นเลยนะครับ ไปถึงรูปปั้นตรงนู้นนะครับ ที่ตรงนี้นะครับบ่าวอุดรมาน่าจะเป็นครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่นี่นะฮะแต่ว่าก็รู้สึกว่าจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูได้สอง อี พี แล้วนะครับ ก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ที่สวนสาธารณะตรงนี้นะครับ คือคน คืออย่างที่เรารู้กันนะครับ คนเกาหลีเขาจะไม่ค่อยเยอะนะครับ คือประชากรเขาค่อนข้างจะน้อยเนาะทีนี้ก็ตามสวนสาธารณะแบบนี้มันก็จะเยอะนะครับ ทุกคนเยอะมันก็เลยทำให้คนไม่ค่อยเยอะ หมายถึงว่าสวนแบบนี้นะครับ มีทั่วทุกที่นะครับ อย่างเกาะที่เราเห็นข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ที่ทำเป็นสะพานยื่นออกไปให้เราได้เดินชมวิว หรือว่าเดินพักสูดอากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าคนเกาหลีเขาจะชอบนะครับ เขาจะชอบธรรมชาติเนาะเขาจะชอบการออกกำลังกาย แล้วก็รักสุขภาพนะครับเขาจะไม่ค่อยกินพวกเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่นะทุกคนสังเกตดูเขาจะมีแต่ผักเนาะบ้านเขาเนาะ ก็จะมีเนื้อหมูเนื้ออะไรบ้างแหละก็กินเหมือนกันว่ากับเหมือนคล้ายๆบ้านเราแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นผักนะครับ เขาจะเน้นสุขภาพเพราะฉะนั้นทุกที่นะครับจะมีสวนอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้เดินพักผ่อนแล้วก็เดินออกกำลังกายนะครับ อืมคือพอพอสวนสาธารณะมันเยอะใช่ไหมครับ คนมันน้อย นะครับประชากรน้อย มันก็เลยทำให้ตามสวนต่างๆคนเหมือนจะ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันมีทุกที่ไงสวนสาธารณะมันมีทุกที่เนาะ อ่าคนก็กระจัดกระจายไปทั่วนะครับมันก็เลยทำให้อย่างเราไปสวนสาธารณะอย่างเงี้ยเราไปเราก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เนาะเดินเล่นชมวิวนั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่อย่างถ้าเป็นบ้านเราเนาะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าทุกที่นะที่บ้านเรานะครับบ่าวอุดรเคยไปสวนสาธารณะต่างๆที่อยู่ไทยนะครับเวลาไปนะครับโอ้โหก็จะมีคนไทยนั่งอยู่ตามพุ่มไม้ตามต้นไม้แล้วก็ ทิ้งขยงขยะกันเต็มไปหมดนะครับแล้วก็จัดกลุ่ม นั่งล้อมวงกัน ดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะเห็นซะอย่างนั้นส่วนใหญ่ครับแต่บ้านเขาไม่มีนะครับทุกคนเน้นเรื่องขยะมากๆห้ามทิ้งขยะเรี่ยราดเลยนะครับถ้ามีเจ้าหน้าที่มาเห็นหรือว่า คนที่เขา อ่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนคนคนทั่วไปนะครับที่เขาเคร่งครัดในเรื่องนี้เนาะพอเขาเห็นเขาก็จะบอกกันนะครับว่า เก็บขยะอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะบอกกันว่าห้ามทิ้งขยะเด็ดขาด นะครับ ครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวอุดรจนจบคลิปนะครับผมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ บ่าวอุดรต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ